วันนี้มาทำบุญอีกแล้วค่ะ
ครับผม
ในบรรยากาศของการอ่าสมทบทุนมอบพระออมเป็นยังไงบ้างครับพี่
ครับผมก็ดีใจเหมือนทุกครั้งเลยครับผมก็เหมือนเราได้มีส่วนในการช่วยสังคมมากยิ่งขึ้นครับเพราะว่าน้องๆที่สถานสงเคราะห์ที่ปากเกร็ดเนี่ยก็โหยังขาดแบบขาดเขาเรียกว่าสิ่งของอำนวยความสะดวกอีกเยอะมากๆเลยครับผม
อืมเห็นบอกว่าทางแบรนด์เขาเลือกพี่มิวเพราะว่าพี่มิวเนี่ยเป็นสายบุญสายมูอยู่แล้วด้วย
โหก็ก็ดีใจครับผมที่เขาเห็นตรงนี้ครับเพราะว่าอยากอยากช่วยจริงๆก็ถ้ามีโครงการอะไรที่น่าสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับผมก็พร้อมจะช่วยครับผม
อืม
อย่างของในวันนี้น้องๆได้ใช้จริงๆเป็นของจำเป็นจริงๆเนาะ
ใช่ครับผมเพราะว่าทาง บี บี Love เนี่ยเขาเขาคัดมาเลยว่าที่สถานสงเคราะห์ของปากเกร็ดเนี่ยหรือว่าที่อื่นๆนะครับผมคือต้องการใช้ผ้าอ้อมแบบไหนบ้างก็จะมีสเปคของแต่ละที่เนี่ยส่งมอบให้กับทาง Baby Love แล้วทางเขาเนี่ยก็จะจัดส่งให้เลยครับผม
อืมค่ะมาทำบุญกี่ครั้งก็ต้องมีแฟนคลับมาด้วยเนาะ
ใช่น่ารักครับผม
เออ
เออนะคะแบบว่าทำบุญด้วยร่วมกับแฟนคลับเนี่ยค่ะ
ครับ
เป็นไงว่างกับกำลังใจของเราจิตใจของเรา
โอ้ก็ ก็ก็ดีใจครับผมเหมือนเราได้ทำบุญด้วยกันครับก็จะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับผม
อืมเหมือนไกลอืมเหมือนไกลแค่ไหนเขาก็ตามไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ ดีใจดีใจมากๆเลยครับผมก็เห็นหลายๆคนเมื่อกี้นี้ตอนที่ระหว่างถ่ายรูปก็มีหัวหน้าโทรตาม
อ่า <laughs> คือหนีงานมาเออ เออ
อันนี้คือขายแฟนคลับเลย
เออ
ขายแฟนคลับเลย
ก็น่ารักน่ารักครับผม
มีโปรเจกต์จะทำบุญกับแฟนคลับอะไรยังไงเพิ่มอีกไหมคะ
อ๋อตอนตอนนี้ก็เดี๋ยวถ้าโปรเจกต์ล่าสุดเนี่ยเรื่อง ซี เอส อาร์ จะเป็นเรื่องพื้นที่ชุ่มน้ำครับผมก็จะรณรงค์เรื่องทางสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติมากขึ้นครับเพราะว่ามันเป็นปัญหาที่เอาจริงๆคือทุกคนได้รับผลกระทบแน่นอนทั้งเรื่องแบบเรื่องโลกร้อนเรื่องสภาพแวดล้อมต่างๆเรื่องอุณหภูมิที่สูงมากขึ้นเรื่องขยะมลพิษต่างๆเนี่ยมันได้รับผลกระทบทุกคนจริงๆเพราะว่าทุกคนต้องใช้อากาศในการหายใจ
เราจะช่วยในส่วนไหนอะไรยังไงบ้างครับพี่มิว
ก็ตอนนี้ก็จะช่วยสำหรับเรื่องพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับผมก็จะช่วยนำช่วยนำเสนอเรื่องคอนเทนต์เรื่องพื้นที่ชุ่มน้ำมากขึ้นเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยยังไม่เข้าใจว่าพื้นที่ชุ่มน้ำคืออะไรแล้วการรักษาไว้เราสามารถรักษาได้ยังไงบ้างก็เดี๋ยวจะมีผู้บรรยายในวันที่ยี่สิบหกนี้ครับผม
คือเราจะมาทางสายนี้เลยไหมคะ
ไปทุกสายเลยครับตอนนี้
อยากเหมือนจะเน้นทางสาย
<laughs> ก็ก็ เรื่องสิ่งแวดล้อมเหรอครับหรือว่า
ใช่ค่ะเหมือนสาย ซี เอส อาร์ เลยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อทางซี เอสอาร์ เลยใช่ไหมก็จะช่วยมากขึ้นครับใช้คำว่าช่วยมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้เราก็มีโปรเจกต์หลาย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 โปรเจกต์เลยครับผมแล้วทาง ซี เอส อาร์ เนี่ยมันมันเป็นเรื่องที่เราสามารถช่วยได้จริงๆเพราะว่าแน่นอนว่าพอเรามีฐานแฟนคลับแล้วทำให้เราสามารถมีคนที่ช่วยกระจายข่าวเราได้มากขึ้นเพราะว่าคอนเทนต์เรื่องสังคมสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยมันเป็นอย่างที่บอกไปทุกคนได้รับผลกระทบมากจริงๆแล้วถ้าทุกคนช่วยเหลือกันมันเริ่มจากการที่ตัวเราเองตัวเราเองมีวินัยในการเรื่องพวกนี้แล้วก็เผื่อแผ่ไปยังคนอื่นมันทำให้สังคมเราน่าอยู่มากขึ้นแล้วก็ช่วยให้สิ่งต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่า
ค่ะ
มลพิษลดน้อยลงมี คนที่สังคมที่ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยเราก็สามารถไปช่วยเขาได้เลยอะไรเงี้ย
เราหวังว่าแบบกระบอกเสียงของเราเสียงของเราจะเป็นกระบอกเสียงได้
ใช่ใช่ครับผมก็ถ้ามีโอกาสก็จะทำเต็มที่ครับผม
อ่าอย่างในวันนั้นก็จะเป็นอีกบทบาทหนึ่งของมิวมันตื่นเต้นขนาดไหนคะหรือต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
โหเตรียมตัวครับก็พยายามถามเขาเรียกว่า คือในส่วนพื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ยครับก็จะมีเขาเรียกว่าด็อกเตอร์เต็มไปหมดเลยที่เขาค่อนข้าง expert ทางด้านนี้ คือเราก็จบวิศวะวิศวะอุตสาหการมา ก็ไม่ได้เชิงสิ่งแวดล้อมมากนะทำให้เราต้องต้อง research เยอะมากๆ ก็จะมีคำถามว่าเฮ้ยเนี่ยพื้นที่ชุ่มน้ำตอนนี้ต้องการ content ยังไงบ้าง เราจะสามารถพูดให้กับคนทั่วไปฟังได้ยังไงบ้าง เพราะเอาเอาจริงๆ เรื่องพื้นที่ชุ่มน้ำถ้าในความเห็นผม คนทั่วไปอาจจะคิดว่าไกลตัว แล้วก็จะนำเสนอว่าเราก็คุยกับเขาว่าเราควรเราควรจะพูดยังไงดี เพื่อให้คนที่รู้สึกว่าไกลตัวเนี่ยรู้คือรู้สึกว่ามันใกล้ตัวเราจริงๆมันเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเราครับผม
ใกล้อืม อืมอืมค่ะ
อืม
งานซีรีส์ของเราบ้างคะ on air ไปเป็นไงบ้างคะกระแสตอบรับเราชื่น
ตั้งแต่
ก็
ใจขนาดไหนคะ
ตอนแรกเลยครับพี่มิว
ก็ชื่นใจครับผมเพราะว่าอ่ะเรา เราตั้งใจแสดงมากจริงๆ แล้วแบบแฟนๆทุกๆคนบอกว่าเรามีเขาเรียกว่าพัฒนาด้านการแสดงมากขึ้นเราก็รู้สึกดีใจนะ
อืม
เพราะว่าตั้งใจมากจริงๆครับผมแล้วก็ระหว่างที่ซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองเนี่ยก็ไปเรียนมาเพิ่มด้วย ไปฝึกฝนไปทำตัวละครทำ character ต่างๆ ไปทำภูมิหลังมาเยอะมากเลยครับผมแล้วมันได้รับ feedback ที่ดีด้านการแสดงแล้วก็ดีใจครับชื่นใจ
อืม หลายคนบอกว่ามันเกินไปกว่าที่พี่มิว spoil ไว้ด้วยอะค่ะสำหรับ <laughs> love ซง love scene ต่างๆล้างจงล้างจานอย่างเงี้ย
เอา มันก็ต้องเกินไปสิเพราะว่าเราก็พูดได้ไม่หมดไงครับผม
เออ อ่ะอ่ะก็คือมัน
มันอาจจะมีมากกว่านี้อีก
<laughs> มันจะมีมากกว่านี้ไหมคะ
นี่นี่ต้องรอติดตามต้องรอลุ้นไปในแต่ละ week ครับผมว่าจะเจออะไรบ้าง
เออแต่มีทุก week ใช่ไหมคะบอกให้ชื่นใจ
นี่ไม่ไม่ไม่แน่ใจเลยครับผม อย่างตอนตอนที่สามเหมือนเขาจะปล่อย spot มาแล้ว
อืม
ก็ ต้องรอไปดูแล้วกัน ไม่อยากพูดเยอะ
จากอาบน้ำล้างจานจะมีอะไรอีกไหมคะพี่มิว
ไม่รู้ต้องรอดูต้องรอดูแต่มีอีกแต่มีอีกแน่นอนมีอีกแน่นอน
คือมันจะฟินขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ
มันจะพีคขึ้นเรื่อยๆป่ะคะ
ผมรู้ผมรู้สึกว่ามันมันจะเข้า part เรื่องเรื่องดราม่าแหละปัญหาครอบครัวอะไรพวกนี้กำลังเริ่มเข้ามาแล้ว เพราะว่า
หึงหวง
มันมันมันจบ part ปูปูตัวละครไปเรียบร้อยแล้วครับผมก็ก็น่าจะได้เห็นว่าตัวซีรีส์เนี่ยสอดแทรกอะไรไปบ้างครับผม
อืม อืม อืมแล้วก็เริ่มหึงหวงแล้วใช่ไหมคะ
หึงหวงมีก็จะมีความแบบความไม่เข้าใจ ต้องปรับความเข้าใจกันก็ลองดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง
มันเป็นความรู้สึกจริงๆหรือเป็นบทที่อิน
มันเป็นมันเป็น character สิครับผมเราแบบ
อ๋อมันเป็น character
สวมเป็นธารไทป์แล้วเป็นธารไทป์
อ๋อแต่จริงๆแบบพอดูแล้วก็ react ไปแล้วมันเหมือนแบบเอ้ยมันเหมือนเราเป็นความรู้สึกจริงอะค่ะตรงนี้พี่มิวมีอะไรอยากจะบอกไหมคะ
ก็ขอบคุณนะครับผมที่ทุกคนเห็นความสามารถด้านการแสดงของผมครับ
เออ
<laughs> ถ้าเห็นว่ามันจริงก็ดีมากเลยครับผม
เออแล้วถ้ามันจริงจะดีมากเลยไหม
เออ <laughs> ไม่เป็นตัวละคร
อ่าอ่ะพูดถึงเพลงดีกว่าค่ะ
ไม่ขอขอ
อ่า
อย่างก่อนหน้านี้เหมือนแบบเรามีข่าวดีว่าจะเล่นกับละครกับช่องเจ็ดแต่ว่าล่าสุดเหมือนแบบอาจจะโดนถอนตัวหรือยังไงคะ
อืมครับ อ๋อเอาจริงๆเราไม่เคยพูดเลยนะ <laughs> ก็ของของทางช่องเจ็ดเอาจริงๆเขาเขาเช็คคิวมานานมากแล้วครับผมแต่ว่าด้วยเรื่องคิวเราไม่ตรงตั้งแต่ตอนแรกเราก็บอกเขาไปแล้วว่าคิวเราไม่ได้ครับผมแล้วทีนี้เขาก็พยายามจะโยกย้ายคิวมันก็ยังไม่ได้อยู่ดีก็ก็ ถามว่าเสียใจไหมก็ก็ก็เสียใจเพราะว่ามันเป็นโอกาสที่ได้ร่วมทำงานกับช่องใหญ่ด้วยแต่ว่าก็คุยกับทางเขาแล้วครับผมว่าถ้ามีโอกาสหน้าก็พร้อมจะไปเล่นถ้าคิวว่างนะครับ
อืม
อืมอย่างลองเปลี่ยนคิวใหม่ก็ยังไม่สามารถที่จะแบบว่าลงตัวได้
ใช่มันแน่นมากจริงๆครับแน่นแบบแน่นเลยอะ
อืม อืม
อันนี้คือเขาเขาคุยกับเราหลายรอบมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่หลายรอบเลยครับผมก็มีการแบบมีปรับเปลี่ยนบทด้วยเพราะว่าตอนแรกตัวตัวละครเนี่ยเขาเขาก็แบบเหมือนเป็นตัวละครหนึ่งเขาก็พอเราไปเล่นปุ๊บเขาก็ช่วยเพิ่มบทให้เป็นอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นเสร็จทีนี้เราก็ยังคิวไม่ได้อยู่ดีฮะเลย
อา
อันนี้คือมีการเวิร์กช็อปไปหรือว่า
เสียดาย อ๋อยังไม่ได้เวิร์กช็อปเลยครับผมถ้าเวิร์กช็อปเป็นเรื่องอื่นครับ
คือแค่เพิ่งเริ่มคุยถึงเรื่องของเวลาใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ใช่ครับผมเรื่องการล็อกคิวกัน
อืม
แล้วมีเรื่องอื่นๆติดต่อมาไหมเขาอยากทางช่องเจ็ดเองเขาก็อยากได้เราไปร่วมงานด้วย
อ๋อมีมีครับผมก็อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาอยู่ว่ายังไงครับผม
อืม
ว่า
จริง
ว่าคิวได้ไหมด้วยเพราะว่าขั้นตอนพวกนี้มันจะต้องแบบอ่ะเราต้องต้องมีการแบบคุยกับผู้ใหญ่ก่อนว่าบทเป็นยังไงบ้างมีการดูว่า character เราเหมาะสมหรือเปล่าแล้วก็ต้องดูว่าคิวว่าคิวได้หรือเปล่าครับผม
คือปีนี้เรียกว่าแน่น
แน่นแน่นแน่นจริงๆใช่ไปถึงปีหน้าแล้วครับผม
นั่นข้ามปีเลยใช่ไหมครับพี่
อ่าปีหน้าคืออาจจะว่างในช่วงสล็อตไหนบ้างไหมคะแอบมองหรือยัง
ถ้าถ้าสล็อตที่ว่างน่าจะเป็นอ่ะถ้าหลังเมษาหน้าน่าจะเอ้ยไม่ใช่นะ
โอ้โห
น่าจะ
ก็นั่นก็จะไกลกว่าเมษาอีก
ไปเป็นภาษาก็ได้อยู่ครับผม
อันนี้คือเป็นคิวของงานแสดงทั้งหมดหรือเปล่าคะหรือว่า
ไม่มีงานมีงานเพลงด้วยอีเวนต์
อีเวนต์ด้วย
อืม
ด้วยครับผม
อืม
อืมอืมแต่อย่างทางทางช่องเจ็ดเขาก็พยายามปรับบทเพื่อที่อยากจะให้เรามาร่วมแสดงด้วย
ใช่โหทางเขาน่ารักมากๆจริงๆครับผมแต่ว่ามันพอคิวไม่ได้ ก็เลยแบบเออถ้ามีโอกาสก็ฝากตัวเรื่องหน้าด้วยนะครับผม
อ่ะ
ๆอามิวย้อน
มี มีทาบไหมว่าเอออยากให้เราไปเซ็นสัญญากับทางช่องอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อยังครับผมก็เราอยู่ในฐานะฟรีแลนซ์อยู่แล้วก็ก็ก็รู้สึกว่าเป็นนักแสดงอิสระก็ดีครับผมเราสามารถแบบทำงานตัวเองก็ได้และสามารถไปเล่นกับที่ไหนก็ได้ครับ
อืม
แล้วแบบนี้ช่องอื่นมีมาบ้างไหมคะ
อืม
อ๋อมีมีครับผม
ฮอตขนาดนี้ต้องโดนแย่งตัวป่ะครับ
มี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 มาหลายช่องเลยครับผม
ค่ะคิดจะเซ็นสัญญากับสังกัดไหนไหมคะ
ยังเลยครับเพราะว่าเราก็มีโปรเจกต์ที่ ทำเองอยู่เหมือนกันครับผมก็เลยรู้สึกว่ายังไม่ยังไม่เข้าไปเซ็นกับช่องไหนดีกว่า
อืม
อามิวย้อนถามถึงอาทิตย์ที่แล้วนิดหนึ่งที่เราเหมือนมีดราม่าโพสต์ลง Twitter นิดหนึ่งครับมันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อครับ อ๋อคือมันมันเป็นเรื่องที่สะสมมานานมากๆแล้วครับผมเพราะว่าเป็นห่วงคนรอบตัวแหละเพราะว่าคนรอบตัวเราได้เอฟเฟกต์หมดเลยจากการที่เหมือนคือเราเราเราเข้าใจว่าการที่เราอยู่ตรงนี้ปุ๊บจะมีคอมเมนต์ทั้งดีและไม่ดี
อืม
อืม
แต่ว่าคนรอบตัวเราที่เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้หรือว่าคนที่เขาแบบเพิ่งเข้ามาใหม่เขายังไม่ get กับ feel แบบนี้ครับผมแล้วมันมันทำให้คนรอบตัวเราเหมือนเขาเรียกว่านอยหรือว่ารู้สึกว่าไม่รู้สึกว่าทำไมต้องมาแบบโจมตีเขาด้วยทั้งที่เขาไม่ได้อะไรเลยอะไรพวกเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะขีดเส้นมากขึ้น ให้ให้รู้ว่าแฟนๆที่น่ารักเขาควรจะให้เกียรติเราและคนรอบตัวเราด้วยครับ
แสดงว่าแฟนคลับทุกคนจะรู้เส้นของเราว่าได้แค่ไหนใช่ไหม
เหมือน ใช่ใช่เพราะว่าผมผมรู้สึกว่าแฟนคลับผมอะน่ารักตรงที่มีพื้นที่แบ่งกันชัดเจน อันนี้คือแบบดีมากๆเลยนะ เพราะว่าเรามี space ซึ่งกันและกัน มันทำให้เราสามารถอยู่ได้ครับเฮ้ยดีดีมากๆแล้วเราทีนี้แต่ว่ามีบางคนที่เขาอาจจะยังไม่ค่อย get เรื่องนี้ เราก็เลยแค่อยากจะบอกว่าเหมือนช่วยแบบช่วย respect ตัวเราด้วย แล้วก็ช่วย respect คนของเราด้วยครับผมเพราะว่าคนรอบตัวเราเขาก็ไม่ได้มีอะไรจริงๆ แล้วเขาต้องมาต้องมาเจอแบบพวก hate speech หรือว่า
อืมอืม
คอนเทนต์ที่รุนแรงใส่เนี่ยมันก็รู้สึกว่าก็ไม่ใช่เรื่อง
อืม
จริงๆเราคิดว่าเป็นแฟนคลับของเราจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเป็นการแบบ
ใช่
discredit อะไร
อันนี้อันนี้ผมไม่ผมไม่รู้เลยครับผมแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเรื่องพวกนี้มันซับซ้อนเนอะแล้วมันเป็นเรื่องของตัวบุคคล ผมก็ไม่ไม่สามารถบอกได้หรอกว่าไอ้คนที่ทำอะเป็นแฟนคลับเราจริงหรือเปล่าหรือเป็นแฟนคลับของคนอื่นนะหรือว่าเป็นคนที่มา discredit นะอันเนี้ยเราบอกไม่ได้เลยจริง ๆ แต่แค่อยากอยากให้รู้ว่า เวลาคุณทำแบบนี้มันมีคนที่เดือดร้อนมากจริง ๆ ซึ่งแบบทั้งตัวเราด้วยทั้งคนรอบตัวเราด้วย แล้วก็ นี่คือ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 อยากจะฝากไว้นะว่าว่าการที่เราพูดอะไรออกไป หรือว่าการที่เราคอมเมนต์หรือว่าทวิตอะไรออกไปอ่ะ คุณด่าเขาก็จริง แต่สิ่งที่ด่ามันคือสะท้อนตัวคุณเองนะว่า mindset คุณเป็นยังไงบ้าง
โอเคค่ะถามเรื่องเพลงดีกว่าค่ะพี่มิวเรื่องเพลงค่ะ
<laughs>
อ่ะพี่มิวค่ะซิงเกิลใหม่ค่ะซิงเกิลใหม่ยังไงอะไรคะปล่อยออกมาแล้วยังไงคะ
ครับผม ก็ปล่อย teaser สองไปแล้วครับผมก็
เออ
feedback feedback ดีมากๆ ก็ขึ้นเทรนด์หนึ่งอันดับหนึ่งของ
อืม
Twitter ด้วยครับผมก็ดีใจมากๆเลยครับ
ค่ะ
ก็ตั้งใจปล่อยท่อนนี้มาให้ช่วยให้แฟนๆช่วยร้อง <laughs> ร้องร้องกันได้ไหมครับร้องกันได้ไหม
อ่ะสรุปว่ามันชื่อ สรุปมันชื่อเพลงอะไรคะเอาอีกเอาชัด
เฮ้ย ชื่อเพลงว่านันนาครับผมให้สุดยอดนันนา ช่วยร้องนันนาได้ไหมครับ
ๆอะไรลอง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 สิคะ
ไอ้ลองลอง 'cause you're my only one ให้เธอเป็นคนคนนั้น
ลอง
มีเธออยู่เคียงข้างฉัน ให้เธอนั้นเป็นของขวัญ อ่า สุดยอดครับผม
ขำไม่ได้แล้ว
อันนี้ศิลปินขอขอท่าประกอบด้วยได้ไหมครับ
เฮ้ย ผมจำไม่
ต้องดูใน เอ็ม วี ใช่ไหมคะ
จะต้องไปดูในดูใน teaser มันก็จะมีท่าแบบมีเธออยู่เคียงข้างฉันก็คืออยู่ด้วยกันยังไงไปท่านั้นนานั้นนา
เออเออ เออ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 สอนตรงนี้เลยเนาะเออ เออตัว เอ็ม วี ยังไงบ้างคะพี่
ตัว เอ็ม วี ก็ก็อย่าง teaser สองเนี่ยเราก็จะเห็น mood and tone แล้วแหละว่ามันจะพอไปทางไหนบ้างแต่ว่าตัว
อือฮึ
เอ็ม วี เต็มเนี้ยก็อาจจะยังบอกไม่ได้ครับผมต้องรอติดตามในวัน press conference วันที่ สิบเก้า นี้ครับผม
Mood and tone มันจะเป็นยังไงอะไรไหมคะพี่มันพอจะแบบกระซิบได้ไหมคะ
เดี๋ยวถามแฟนๆดีกว่าทุกทุกคนคิดว่า mood and tone เป็นยังไงครับ น่ารักน่ารักสนุกสนุกใช่ไหมเป็นเป็นโทนดราม่า หลอกหลอกหลอกต้องเราไปดูต้องเราไปดูเราไปดูเราไปดู
คาดหวังกับคาดหวังกับเพลงนี้มากน้อยแค่ไหนครับในเมื่อเพลงแรกมันแบบยอดพุ่งกระจายขนาดนั้น
คาดหวังครับ ถ้าถ้าจุดประสงค์จริงๆของเพลงนี้นะครับผมก็ไอเพลงนี้เนี่ยทำมาเพื่อ ฤดูกาลแบบช่วงนี้แหละเป็น festival แบบให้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 มีความแบบความสนุกความเทศกาลอะไรพวกนี้ถ้าถ้าเขารู้สึกว่าเปิดเพลงนี้แล้วฟังสนุกอะก็ประสบความสำเร็จแล้วแหละ
อ่ะจะจะแถลงข่าวกันเนาะวันไหนเอ่ย
วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ครับผมก็ จัดที่ยูเนียนฮอลล์ยูเนียนมอลล์ครับเวลาเวลากี่โมงนะครับผม อ๋อ อ๋อเข้างานประมาณบ่ายตอนบ่ายตอนบ่ายสองครับผมแล้วก็ ก็ตัวโชว์น่าจะเริ่มประมาณเกือบสี่โมงประมาณนี้ครับผม
โชว์เต็มที่ใช่ไหมคะงานนี้
เห็น
เต็มที่เลยมีหลายเพลงมากๆจริงๆมีมีหลายโชว์แล้วก็มี guest ด้วยครับผม
เห็นว่ามีถึงห้าโชว์เลย
แล้วก็ ใช่ใช่มีประมาณห้าเพลงได้ครับ
ได้ข่าวว่าพี่มิวทุ่มงบไปหนักมากๆค่ะตอนนี้
หนักมากจริงๆครับผม <laughs> หนักมากจริงๆ
เจ็ดหลักขึ้น
หนักมากจริง
ได้ข่าวว่า ได้ข่าวว่าเจ็ดหลักขึ้นจริงไหมคะมีจริงกับไม่จริงค่ะพี่มิว
ๆคือ จริงครับผม
เออ
ค่าค่าเช่าฮอลล์อะว่าแล้วค่า production แพงมากจริง
เออไหนจะค่าชุดอีกเนาะพี่มิวเนาะ
ๆค่าชุดไม่นับค่าชุดไม่นับ <laughs> ค่าชุดค่าชุดนี่แบบส่วนตัว
สุดท้ายฝากเลยค่ะฝากฝากชวนแฟนคลับเลยค่ะพี่
ก็ก็มีการประกาศไปแล้วนะครับผมว่าคนที่เข้างานมาได้เนี่ยเป็นใครบ้างแล้วก็มีให้ลงทะเบียนเพิ่มด้วยถ้าจำไม่ผิดนะผมจำไม่ค่อยได้เหมือนกันก็เจอกันวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะครับผมบอกเลยว่าจัดเต็มแน่นอนครับผมแล้วก็จะมีโชว์ประมาณห้าโชว์มี guest ด้วยแล้วก็ที่เซอร์ไพรส์สุดก็คือจะมีคอนเทนต์ของช่วงปีนี้กับปีหน้าด้วยที่จะมา spoil นิดหน่อยน่าจะประมาณ สี่ถึงห้า อย่างได้ก็รอติดตามกันด้วยนะครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับผม